วันนี้เรามาถึงเชียงใหม่แล้วอะเราจะพาเพื่อนๆไป Night Life ว่าถ้ามาถึงเชียงใหม่แล้วต้องไปที่ไหนกันบ้าง
เอ้ย
เราจะออกไปล่ากันค่ะ ไม่ให้เสียชื่อคุณแม่มิวกี้แน่นอนค่ะ เรามาเยือนต่างแดนทั้งที เราต้องสวยสับ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมิวกี้คือแม่สุดแซ่บสวยเซ็กซี่สู้ซ่าค่ะ ตอนนี้นะคะเราไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพค่ะเพื่อนๆเราอยู่ที่
เชียงใหม่
วันนี้เรามาถึงเชียงใหม่แล้วอะเราจะพาเพื่อนๆไป Night Life ว่าถ้ามาถึงเชียงใหม่แล้วต้องไปที่ไหนกันบ้าง
เอ้ ย
จะบอกว่าโรงแรมเนี้ยไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้นะ เราเห็นเขาเช็คอินกันเยอะๆๆๆๆเราก็เลยลองมาพักดูนะคะ ว่าเป็นยังไง ดูจากภายนอกก็สวยอยู่ เดี๋ยวเราไปดูข้างในของจริงกันว่าเป็นยังไงค่ะ แล้วเดี๋ยวคืนนี้เราจะออกไปล่ากันค่ะ ไป เข้ามาถึงข้างในแล้ว เดี๋ยวเรามาดูจุดไฮไลท์ของโรงแรมนี้เขากันนะคะ ก็คือสระว่ายน้ำเป็นแบบวงกลม 360 องศา เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง มาค่ะ เป็นไงคะ โอ้ my god สวยนะอ่ะตรงปกไม่จกตานะพูดถึงอ่ะ คอนเทนต์ต้องมีนะเนย
เอาต้องโดดลงน้ำ
หนึ่งกลุ่มหนึ่งใจ ตอนนี้ฉันลุ้นห้องมาก เพราะว่าห้องใหญ่ที่เนี่ยมีแค่ห้องเดียวแล้วเต็ม ฉันก็ไม่รู้ว่าห้องฉันจะเป็นยังไง ก็เป็นสไตล์ loft ไม่มีอะไรมากค่ะคุณผู้ชม แต่ห้องนั้นก็ใหญ่อยู่ แต่ก็โอเค ก็ถ้าเกิดว่าถ้าเทียบกับราคาห้องก็ไม่ได้แย่ แต่ว่าอยากได้ห้องใหญ่ แต่ห้องใหญ่ไม่มีเต็ม ก็เลยต้องอยู่ห้องนี้ไปนะคะ ก็อยู่ได้ค่ะ เพราะว่าน่าจะไม่ค่อยได้นอน ฉันสั่งอาหารเยอะมาก แต่ว่าเดี๋ยวฉันจะให้พวกหล่อนทาน เพราะว่าช่วงเนี้ยฉันทานอาหารน้อย เพราะว่าฉันมีตัวช่วยที่ฉันทานอยู่ประจำตอนนี้คือปกติอะพี่จะเข้ายิมตลอดใช่ไหม แต่ว่าอาทิตย์ที่แล้วอะป่วยไม่ได้เข้ายิม แล้วก็อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะจิ้มโมเดอร์นามาอีก1เข็ม แขนไม่มีแรง ก็เท่ากับฉันไม่ได้ออกกำลังกายมา2อาทิตย์ แต่ว่ากินตัวเนี้ยแล้วแบบดีมากช่วยมาก ก็เลยจะมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันนะคะ นี่ค่ะ Sovita โปรตีนชงดื่มค่ะ เป็นเครื่องดื่มที่เน้นสุขภาพองค์รวม ซึ่งเหมาะมากๆนะคะสำหรับสาวๆที่ไม่มีเวลาออกกำลังกายนะคะ แต่ว่าก็ยังอยากรักษาหุ่นให้สวยเป๊ะแบบนี้อยู่ค่ะ1ซองแบบนี้นะคะ ก็จะมีโปรตีนอยู่ถึง 25 กรัมค่ะ แล้วก็ยังมีคอลลาเจนอีก 1 1,500 มิลลิกรัมด้วยนะคะ มีสารสกัดจาก rice ceramide ซึ่งเป็นสารสกัดตัวพรีเมียมเลยนะคะ ที่ช่วยเรื่องผิวค่ะเพื่อนๆ เรียกได้ว่าผิวดีด้วยหุ่นดีด้วยค่ะ
ถึงว่าพี่ผอมขนาดนี้ผิวยังดีอยู่เลยอ่ะ
แน่นอนสุดๆ ฉันพกว่าแบบนี้เลยจ้ะ
ก็คือกินอย่างนี้ทุกวันเลยเหรอะคะ
ใช่แล้ว
เฮ้ย
เคล็ดลับ แต่ไม่ลับแล้วแหละเพราะบอกไปแล้ว
อุ้ย
ตัวนี้นะคะจะช่วยบล็อกช่วย burn และก็ช่วยคืนสมดุลให้กับระบบเผาผลาญของเราค่ะ ช่วยลดความหิวแล้วก็ยับยั้งความหวานค่ะมาเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ คุณเนย อยาก diet ใช่ไหม นี่เลยค่ะ ใส่น้ำลงไปนะคะ 200 มิลลิลิตรแบบนี้ 200 ml อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะมิวกี้เลือกทานรสเบอร์รี่ค่ะ
Everything that we do exclusive, make sure that it's all
อื้อหือกลิ่นหอมมาถึงนี่เลยนะคะ
หอมมาก หอมสุดเลยสุด แล้วก็เช็คค่ะ
เอ้ย
Stop
เอ้ย
Lobster Mac, I'm up at Roof Chris. From my tone, you peep the smoothness. In this world, you get the loot. Then your dreams is going.
รสชาติก็คืออร่อยนะคะ แล้วก็ทานง่ายมากๆค่ะ และตัวนี้นะคะไม่มีแลคโตสค่ะ เหมาะกับคนที่แพ้นมวัวมากๆ แล้วก็ย่อยง่ายนะคะ ไม่มีไขมันด้วยค่ะ และเขาก็มีสารให้ความหวานแทนน้ำตาลแล้วก็คอเลสเตอรอลด้วยค่ะ เป็น superfood นะคะ for strong slim แล้วก็ skin ค่ะ เรียกได้ว่าสวยจบครบ all in one อันนี้คือมื้อเที่ยง เดี๋ยวมื้อเย็นฉันก็จะกินอีกรสชาติหนึ่ง
เอ้ย
วันนี้อาหารที่ฉันสั่งมาพวกเธอก็ทำหน้าที่จัดการไปเอ้ยได้
เอ้ย
ฉันกินนี่ละฉันก็กินจุบจิบจุบจิบนิดหน่อย ร้านนี้เขาอร่อยเขาใส่นิมมา
G's, cause you know them hundreds be the bluest. Niggas on some coward shit, always talking politics.
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
โอ้โห
อืม
enjoy eating
อร่อยมาก <chuckles>
เดี๋ยวนะ แค่นั้นเองเหรอคะแค่นี้คืออิ่มแล้วเหรอคะ
บอกแล้วว่าโซวิต้าเขาคุมหิว
โอ้โห
กินแค่นี้ฉันก็อิ่มแล้ว เดี๋ยวฉันกินโซวิต้าอีกหนึ่งรอบก่อนออกไป night life ก็คือจบหุ่นฉันก็เอวโพกสับๆ เดี๋ยวคืนนี้ดูว่าชุดมันว้าวขนาดไหน โชว์หุ่นสุดๆ เสร็จแล้วค่ะ
โอ้ย
พอได้ไหมคะ
มันเรียบร้อยไปหรือเปล่าคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวไปฝากกระโปรงก่อน
โอ้ยพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
อ๋อ
นี่สุดแล้วนะคะชุดเนี้ย
ไม่ให้เสียชื่อคุณแม่มิวกี้แน่นอนค่ะ เรามาเยือนต่างแดนทั้งที เราต้องสวยสับสวยสับนี่ไม่ได้ตุงนะ เดี๋ยวหาว่าอุ๊ยตุงเปล่าอย่างเงี้ยวิดีโอมันตุงไม่ได้ แต่ว่าก่อนออกไป night life คืนนี้นะคะมิวกี้ขอทานนี่ก่อนเลยค่ะโซวิต้าอีกหนึ่งซองก่อนออกไปข้างนอกนะคะ เพราะว่าวันนี้ดูชุดสิ มันจะมาพุงปิ้นไม่ได้นะ จะมาเอยใดไม่ได้ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรสชาตินะคะ ก็คือรสช็อกโกแลตค่ะสรรพคุณเหมือนกันเลยค่ะ ลดความหิวยับยั้งความหวาน แล้วก็เผาผลาญไขมันค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ใส่น้ำลงไปค่ะ 200 ml ปิดฝาค่ะ เสร็จแล้วก็ Hey Macarena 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 Hey Macarena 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 Hey Macarena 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 Hey Macarena 1กล่องนี้นะคะมีทั้งหมด 7 ซองค่ะเพื่อนๆ และตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นสุดปังเปิดตัวค่ะ จาก 1,290 บาทเหลือเพียง 890 บาทเท่านั้นค่ะ แต่เดี๋ยวนะคะ ถ้าเพื่อนๆซื้อ 2 กล่องนะคะ แถมให้ฟรีอีก 2 ซองค่ะ แล้วก็แถมกระบอก shake สุดเก๋ตัวนี้ไปเลยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะที่อยากหุ่นสวยแบบนี้ save หุ่นแบบนี้นะคะ แต่ไม่มีเวลาสามารถหาซื้อได้ที่ Shopee Lazada Facebook IG แล้วก็ @line Official ค่ะ ข้อควรระวังนะคะ เด็กสตรีมีครรภ์นะคะ แล้วก็สตรีที่ให้นมเนี่ยไม่ควรทานค่ะ แล้วก็ผู้แพ้อาหารทะเลแล้วก็แพ้ถั่วเนี่ยห้ามนะคะ ตอนนี้ขอตัวก่อนนะคะ กินให้มันสะใจ ไปก่อน อร่อยสุดๆ ไปแล้วนะ
ร้านแรกที่เราไปคือที่ไหนคะ
ร้านนี้จะบอกว่าเป็นร้านแจ๊สคลับนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีดนตรีสดความเก๋ที่หลายๆคนชอบมาพูดกันค่ะ ก็คือนักดนตรีเนี่ยเขาจะชอบมานั่งร้านนี้กัน แล้วก็ถ้าเวลาใครที่มานั่งเนี่ยแล้วเป็นนักดนตรีเนี่ยเขาก็จะเรียกขึ้นไปแจม ร้านนี้ก็จะแบบต่างชาติเยอะหน่อย แต่ไม่รู้ว่าช่วงโควิดแบบนี้จะมีต่างชาติหรือเปล่านะคะเดี๋ยวไปดูกัน รับรองว่าร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านที่เพื่อนๆควรจะมาเลยถ้ามาเที่ยวเชียงใหม่ค่ะเก๋ๆชิคๆ ถึงแล้วค่ะ ร้านแรกนะคะก็คือร้าน North Gate ค่ะเพื่อนๆ ร้านนี้ก็จะเป็นดนตรีแบบแจ๊สแบบนี้นะคะ แล้วเราก็นั่งกันแบบ outdoor ชิลๆ ตอนนี้นะคะพี่เจ้าของร้านเขาชวนเราขึ้นไปที่ชั้น 4 นะคะ บอกว่าชั้น 4 มีอะไรเก๋ๆอีก
เอ้ย
อ่ะเราไปดูกันว่าเป็นอะไรนะคะ ถึงร้านที่2แล้วนะคะกับร้านคาราวานค่ะร้านนี้นะคะขึ้นชื่อว่าเป็นร้านบาร์ที่ดีที่สุดในเชียงใหม่ค่ะอยู่ที่นิมมานซอย9นะคะเพื่อนๆเข้ามาดูกันดีกว่าค่ะว่าข้างในจะเป็นยังไงค่ะแก้วนี้มานะคะต้องลองเลยค่ะล่องน้ำปิง ส่วนอันนี้นะคะไม่รู้โรยแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ากลับบ้านยังไงสุดๆร้านสุดท้ายนี้นะคะไม่มาไม่ได้ค่ะใครมาถึงเชียงใหม่ไม่เข้ามาวอร์มอัพเหมือนมา
ไม่ถึ
ไม่ถึงพร้อมยัง
ง พร้อมแล้ว
Are you ready? ไปค่ะ
ไม่กินอะไรเลยเหรอคะ
ฉันไม่ได้โฟกัสข้างในเลย ฉันโฟกัสที่ลูกชิ้นทอดหน้าวอร์มอัพเผ็ดหอม วันนี้นะคะเพื่อนๆค่ะมิวกี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าง่วงนอนแล้ว จริงๆต้องบอกก่อนว่าไม่ได้หิวเลยนะ แต่ว่าเขาบอกให้มาซื้อก็ลองมาซื้อดู
ก็เสร็จพวกหนูเลย
ใช่แล้ว แต่พวกเธออยู่แล้ว ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ อากาศดีมาก
Baby, you and me, right? Midnight, Confession.